แอดสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อนะคะมื้อนี้นะคะเฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกนะคะ ในวันพฤหัสนะคะ วันที่ 30 นะคะสายๆนะคะมื้อนี้ก็วันที่ 30 แล้วนะคะ มื้ออื่นนะคะก็เป็นวันหวยออกนะคะก็ขอให้ FC ทางช่องนะคะเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะคะมื้อนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝากคือเก่านะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของคุณพ่อท้านะคะเพิ่นย้ำให้บน 1 คู่ล่าง 1 คู่นะคะ ให้เอาไปซื้อนะคะสำหรับ FC ท่านใดนะคะ ทุนทรัพย์น้อยนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ บน 1 คู่ล่าง 1 คู่นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ที่ทางแอดได้มาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านเอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาเอานะคะ มักถึงซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อเด้อนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนำแน่เด้อนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะบ่พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะ จูไซมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ ที่แอดแดมาลงให้แอดกสิฟ้าวมาลงให้เด้อนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อท้าไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ ว่าให้ตัวใดมานะคะ
ค่ะก็มาเบิ่งกันเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะของพ่อท้านะคะ เพิ่นได้ให้โค้งสุดท้ายมานะคะโค้งสุดท้ายนะคะเอากลับมาเบิ่งตัวเลขก่อนอื่นนะคะสำหรับท่านใดที่ยังบ่เข้ามาเห็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อท้านะคะ เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะแอดสิเขียนใส่ในใบนี้ใบเดียวนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ คลิปแรกนะคะ ที่แอดได้ลงไปนะคะ บนวิ่ง1นะคะ จับคู่ 912 12 29 19 นะคะนี่แล้วก็เลขล่างวิ่ง 0 นะคะ จับคู่ 05 06 07 08 นะคะเนี่ยค่ะเพิ่นจะให้เน้นบนนะคะ เน้นบน 1 คู่ล่าง 1 คู่นะคะ อันนี้ก็ให้ FC นะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ พ่อท้าเพิ่นมาย้ำให้นะคะย้ำว่าเน้นนะคะสำหรับท่านใดนะคะ มีทุนทรัพย์น้อยนะคะ ก็สามารถซื้อเลขนะคะ บน 1 คู่ล่าง 1 คู่นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายของคุณพ่อท้านะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อท้านะคะบ่ว่าสิลงเต็มสูตรนะคะ อันนี้เต็มสูตรเลยนะคะเนาะแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายนำเนาะค่ะนะคะไผ่มานะคะ เป็นโค้งสุดท้ายพ่อท้าว่าเพิ่นฝันดีนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นเลยมาย้ำให้นะคะปาดคือหลายคนแท้นะคะ ที่มาฝันเกี่ยวกับช้างนะคะ บางทีช้างก็เป็น7นะคะ มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เพิ่นได้ตีตัวเลขแนวทางนะคะ ให้แอดนะคะ อย่าว่าช้างสิเป็นแต่เก้านะคะช้างเป็น7ก็มีเด้อนะคะ เพิ่นว่า นะคะ แต่ว่าในความฝันนะคะ ก็คือว่าเคยแปลช้างนี่ก็เป็น 9 เนาะค่ะ นะคะ แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นได้เคยแปลให้เบิ่งให้ฟังว่าคันเกดฝันแบบนี้นะคะ ตีใส่เป็น 1 นำแน่ โอ้ย 7 นำแน่นะคะ เป็น 7 เด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ เพิ่นว่านะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้โค้งสุดท้ายนะคะ เขียนโค้งสุดท้ายของเทิงได้บ่คะเนี่ย ย่อมาในๆ เลยนะคะ นี่ เขียนไว้เลยนะคะ อันนี้โค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้พ่อท้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับช้างนะคะ เพิ่นว่าฝันเกี่ยวกับช้างคือกันนะคะ เพิ่นก็เลยมั่นใจนะคะ ให้บนหนึ่งคู่นะคะ บน บนให้เพิ่นให้ตัวเดียวนะคะ คือ 19 ล่าง ล่างตัวเดียวคือกันนะคะ ก็คือ 05 นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ของพ่อท้าเด้อนะคะ เอฟซี นะคะ นะคะ เพิ่นให้มานะคะ คันผู้ใดยังบ่เห็นนะคะ ก็เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวก็ได้นะคะ ฝันเกี่ยวกับช้างนะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอามักแฮงแล้วนะคะ ก็คือ 19 นะคะ ข้างล่างนี่นะคะ ก็คือ 05 นะคะ หาซื้อให้มันได้เด้อ เอฟซี นะคะ แต่ว่าแอดบ่มักนะคะ ว่ามัน <laughs> ให้มาแบบนี้นะคะ ดวงไผดวงมันนะคะ โชคไผโชคมันนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ดวงใครดวงมันนะคะ โชคไผโชคมันเด้อนะคะ เอฟซี นะคะ นะคะ คลิปแรกนะคะ ก็คือสูตรเต็มนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ของพ่อท้านะคะ ก็คือ 19 บน 05 ล่างนะคะ เพิ่นให้มาแบบนี้นะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ มักถึงจัด ขัดกะผ่านนะคะ เพราะว่าเลขสัญจรนะคะ บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดนะคะ บ่ว่าสิเป็นสัญจรหรือบ่สัญจรนะคะ เฮาก็บ่รู้จักเนาะค่ะว่าตัวเลขแนวทางมันจะออกตัวใดนะคะ คันฮู้ แอดรวยแต่โดนแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ รวยไปนำกันแล้วนะคะ ทุ่มใส่ตัวเดียว ทุ่มที่โตที่มันถึงนะคะท่านผู้ชมนะคะ กะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของพ่อท้าเด้อนะคะ ที่พ่อท้าเพิ่นได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านเอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง เอาไปพิจารณาเอานะคะ มักกะซื้อนะคะ บ่มักกะบ่ต้องซื้อนะคะ แคปไว้ถ้าเบิ่งนะคะ สำหรับ FC นะคะ เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งก่อนนะคะ ว่าตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อท้านะคะ จะแม่นคือความเพิ่นว่าบ่นะคะ แต่ว่าเลขพ่อท้านี่นะคะ เกดก็ได้ตามตัวเลขแนวทางนะคะ ของเพิ่นมาเป็นปีนะคะ ปี 2 ปีแล้วนะคะ ตัวเลขพ่อท้านี่นะคะ ค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะคะ โชคหมานไปนำกันนะคะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะคะ ขอให้แตกบนแตกล่างเด้อค่ะ พ่อท้านะคะ เพราะว่าสิได้มีเงินนะคะ ผู้ใดอยู่ในเมืองนะคะ ในกรุงนะคะ กรุงเทพฯ นะคะ ก็สิได้มีเงินนะคะ กลับบ้านนะคะ สิได้พอได้ค่ารถนะคะ พอได้ค่าเครื่องดื่มนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้ว ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกคนก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ